Google
แล้วรอบาง
ครับ
Google
คน
Google อ่าฮะ
คุณคุณวุฒิคุณชัยบางคนผมก็เกิน
ก็อยากอยู่หน้าหนึ่งอยากอยู่ข้อความแรกอ่ะใช่ไหมใครเข้ามาเออลองอ่านหน่อยดิแล้วคิดดูทั่วโลกอ่ะ
เกินครึ่ง
ใช่ไหมฮะสมมติเออเราก็อ่านหน่อยสิปึ๊กเข้าไปสิบสลึงสิบสลึงหยอดกระปุก
บอกอาจารย์ ว่า อาจารย์ไม่ทันสมัย
อะไรอะไร
ว่าอาจารย์ไม่ทันสมัย
Google นี่เข้าชื่อผมนี่เขายังมีผมเลย
ทันสมัยอะไร
อ้าวประโยค
อืม
สมาชิกสมาคมการประดิษฐ์
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไร
อ่าฮะ
มีเลย
เขาจะต้อง
ครับ โอ้
ผมไม่รู้ใครไปใส่ให้ <laughs> สงสัยจะใครไปใส่ให้ผมไม่รู้เรื่อง แล้วแล้วมีมีคนส่งหาเยอะ ทีนี้อุปกรณ์กลัวขี้หมาเนี่ยนะมีคนคิดมาเยอะแล้วฝรั่งฝรั่งก้าวหน้ากว่าเราเยอะแยะผมก็ดูมา คือคือเราไม่ได้ไปทำเลียนฝรั่งหรือว่าทำให้ advance เหมือนฝรั่งแต่เอาง่ายๆอ่าคือพูดง่ายๆว่า concept คือให้ใช้มือเดียวเนี่ย operate ได้
ก็ทางจะหนักหน่อยละ บนท้องฟ้ามันคนมันเห็นกันเป็นพันๆคนเป็นหมื่นคนแล้ว สนามบินต้องปิด แล้วสนามบินก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมเพราะว่าอากาศมันโปร่งใส แล้วก็ในเดือนกุมภาปีนี้ แถวน่านฟ้าของใกล้ๆนอร์เวย์ก็เหมือนกันเข้าใจว่าเป็นเรื่อง ของรัสเซีย ก็คงอาวุธเหมือนกันซึ่งมันมีเกี่ยวกับเรื่องมีแสงมีรังสีอะไร ใช่ไหมถ้าเราติดตามข่าวเนี่ยแล้วก็เข้าไปเช็คดูตามทิศทางต่างๆเนี่ยมันไม่โกหกหรอก
ไม่ไม่โยนให้เป็น
เพราะว่าสิ่งที่คนเห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้คนใครๆก็มีมีกล้องถ่ายรูป
ไม่ ไม่โยนให้เป็น ยู เอฟ โอ
ไม่ใช่ ยู เอฟ โอ ก็ไอ้ที่ไอ้ที่ยกเมฆก็มีนะฮะไอ้ที่ว่าอาจจะเป็นความจริงก็มีใช่ไหมที่ประเภทเล่นกันสนุกสนุกก็มีเข้ามาเข้ามาประเภทมาโกหกนะหยาบกายของตัวเองแล้วโพสต์ขึ้นไปแล้วมีคนดูเพราะมันเช็คจำนวนคนดูได้ไงใช่ไหมฮะว่าเพิ่มขึ้นมากี่กี่พันกี่แสนคน แต่เรื่องที่เป็นความรู้จริงๆไม่ค่อยมีคนดู
ไม่มี
ไปดูแต่ดารากับไอ้เรื่อง
มีแต่พวกเสียเวลาไร้สาระ
คลิปนินทา ใช่ไหม เยอะ นั้นถึงได้บอกว่าโอ้พอรู้แล้ว
เฮ้ย
ว่า
เทคโนโลยีพวกนี้มันเป็นของฝรั่งที่ส่งมาตอนคนไทย ตอนความเจริญ
ไม่มาตอนความคิดด้วยนะตอนนี้สำคัญก็คือถ้าถ้าถ้าเราไม่มีความความต้านทานตรงนี้นะเราถูกตอนความคิดโดยไม่รู้ตัวเขาจะให้เราคิดยังไงเราก็จะคิดตามเขา
เออ ตอนความเจริญ ถูกต้อง
โดยที่เราไม่มีไม่มีความเป็นเอกภาพของตัวเราเองเลย
ไม่คิด
ใช่ไหม
แล้วก้าวร้าว
แล้วโดยเฉพาะนักการเมืองเนี่ยบางคนนี่ก็จะมองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับม้าที่ใส่ไอ้ตะบันแค่เนี้ยไม่มองออกไปให้เห็นแบบทั่ว ใช่ไหม ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ
เหมือนมาลำปาง
ไม่เออ คือคนไทย บางทีมันยังเป็น เราก็มีเงินลอยตัวแบบบริหารจัดการ เราก็ยังมีประชาธิปไตยแบบบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นก็ ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องเงินนะจริงๆเงินเนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์หมายถึงว่าเรื่องนี้สำคัญนะสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ที่จะเอามาใช้แล้วคนที่มาใช้เนี่ยคือแบงค์เมื่อเช้านี้ดูข่าว ในอเมริกานี่
คนใช้เงิน
แบงก์โอนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่คนส่งเงินใช้
แบงก์ property บ้านช่องทุกแห่งเนี่ยนะคนอเมริกันบางทีคนอเมริกันไม่ออม ใช่ไหมแล้วใช้เงินล่วงหน้าเงินอนาคตมาใช้ ตัวเองมีรายได้หมื่นดอลลาร์ต่อเดือนอย่างเงี้ยไปซื้อบ้านที่ต้องผ่อนนะสี่พันดอลลาร์ต่อเดือนเหลือไว้ใช้เองแค่
ให้คนใช้